สวัสดีครับ อี พี ที่สามครับ เสนอพระปิดตานะครับ พาราย่อมเยาครับ องค์นี้พระปิดตาวัดเครือวันหลังยันนะครับ เอา สาม ใบแดงครับ พร้อมส่งครับผม องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวัน เอา เก้าร้อยบาทครับ เนื้อตะกั่วครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวันเหมือนกันครับ หลังเบี้ยครับ เนื้อจะออกโซนสมเด็จนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบครับ ทุกรายการวินฟรีนะครับ นี่ก็จะเป็น พระผงส สมเด็จโตนะครับ หลวงพ่อทาบนะครับผมเอาสามร้อยครับ และนี่จะเป็นพระหยกแก่หลวงพ่อวิริยังครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับ เอาห้าร้อยครับ แล้วก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อโดสองหน้านะครับ เป็นสองแผ่นประกบกันนะครับ เอาสามร้อยครับ วินฟรีครับผม แล้วก็จะเป็นเหรียญชินราชวัดบ้านไร่อำเภอพานทองครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสก เอาสองร้อยพร้อมส่งครับ ขอบคุณครับ